ไฟลุกค่ะ ดีเจมะตูม สลัดผ้าเปลือยถ่ายแบบโชว์กล้าม มีแค่ชุดคลุมไว้ เซตนี้ตาค้างกันเลยทีเดียวค่ะ ทำเอาไอจีไฟลุกกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดนั้นดีเจมะตูมเตชิน ได้โพสต์ถ่ายแบบสุดเซ็กซี่ เปลือยทั้งตัวมีชุดคลุมเท่านั้น โดยยังมีแคปชั่นระบุว่า เคยบอกกับตัวเองซื้อชุดคลุมกับชุดชั้นในตัวนี้เมื่อ 4 ปีก่อนว่า ถ้าวันหนึ่งหุ่นดีจะใส่ชุดนี้คลุม แค่ถ่ายแบบเก็บไว้ดูให้ได้ พอมาวันนี้นั้นตูมได้ทำตามเป้าหมายแล้วล่ะค่ะ และวินาทีที่ได้เห็นภาพนี้ของตัวเองบอกตรงๆว่าหายเหนื่อย มะตูมจึงอยากให้ความพยายามตลอด 3 เดือน ที่มะตูมนั้นคุมอาหารอย่างเคร่งครัดออกกำลังกายอย่างเข้มงวด บอกกับทุกคนอยากเปลี่ยนแปลงร่างและก็ต้องบอกว่าต้องการแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายว่ามันไม่มีอะไรยาก ถ้าใจเราบอกว่ามันง่ายนั่นเองค่ะ